ท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอู๋นำไชกับแม่นำเชียกับพ่อเก่ามาเชียเด้อครับมื้อนี้มาตามแนวทางเลขพ่อหลองเด้อครับ งวดวันที่หนึ่งมีนาคมครับผม มา ตามเลขพอเป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องเด้อครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อู๋นำไชในเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้อูทำคลิปต่อๆไปเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับผมแค่นะครับ
ครับ เอาเงินมาให้พ่อหลองนำเด้อครับ ผม
ครับ
ค่ะ
ที่เพิ่นอยู่เกาหลีเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับเพิ่นส่งมาให้พ่อหลองครับผม
พี่สาวเพิ่นอยู่เกาหลี
ครับ ขอบพระคุณเด้อครับผม
ค่ะ
ครับ
นี่แหละครับผม
มื้อนี้ไปแล่นสามล้อบ่มีคน
เลา
ครับ
เลาบ่มีคนเลาเข้ามา
บัดนี้ก็เลยเข้ามาบ่ได้จักบาท
อืม
บาดนี้ยามคะแลงเก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์กับน้องอูมา
ครับ
ได้พันบาทยิ้มกันนะบาดนี้ยิ้มก่อน
โอ้ครับ ขอบคุณเด้อครับผมพี่สาวครับผม
ครับ
ค่ะ
เอา
ขอบพระคุณหลาย ๆ เด้อค่ะที่
ครับ
FC ที่เพิ่นใจดีเนาะ
ครับนี่ก็
หั้นแหล้ว จักแม่นเพิ่น
ค่ะ
นี่ก็คุณแม่ครับผม
ใจดีเนาะ
ครับ
ทุกคู่ยากครับพอร้องนี่ครับผม
ครับ
นั่งท่าตั้งโดนว่าบ่มีคนก็เลยเข้ามาเลย
ครับ
บ่
ตกคำมาได้พันหนึ่งเลยครับผม
ตกค่ำมาเด้อ
ขอบคุณเด้อครับผม
เลาบ่ค่อยแข็งแรง
ครับแม่
คุมื้ อย่างไปก็คือสิล้ม
เอาครับ ขอบคุณครับผม
ฟุบอยู่เรื่อย ข้อยย้านเลาตกขั้นได
ครับพ่อ
ครับ
งวดวันที่หนึ่งมีนาคมลูกกับมา
ขอโชคขอลาภ
ขอแนวทางน้ำพอหลองเด้อครับผม
ครับ
ครับก็ได้มายามถามพอถามข้าวถามข้าวพอครับผม
ครับ
ครับก็ได้เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะความเป็นอยู่ของพอ
ที่แรก
มันพอจะหาเลขมาได้ครับผมสูตรครับ
ครับ แนวทางเนาะครับ
โอ้
แมนวันที่หนึ่งมีนาคม
ครับ
ถือบ่ละแม่งวดว่างหัน
ได้ตัวหนึ่งอยู่จ้ะ
โอ้ใครอยู่
หั้นบ่ได้ดอกติดหนี้เพิ่นหว่างงวดหว่างหนึ่งหนึ่งหั้นน่ะ
ก็ สดเชยกันพอดี
จ้า
ครับงวดนี้เดี๋ยวงวดว่างหันลูกกับบ่ได้มายากหลาย
จ้า
ครับ
แม่นอยู่ดอกมันยาก
นี่มาตามงวดวันที่หนึ่งมีนาคมเลยครับผม
อ่า
ครับ
เออเลยเรียกเป็นน้ำตั้งไว้
ครับผม
สมมติว่า
คันบ่เป่าก็สิถูกเดะ
ครับ
ว่าแม่เนาะ
หั้นแหล้ว
ครับ
มันต้องมาเป่าซะสี่หนึ่งก็ซื้ออยู่น่ะเนาะ
ครับ เอา
สมมติว่าเขาตั้งไว้เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม
ครับ
เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ไว้เอาหาหกเจ็ดที่ใส่ตรงนั้นน่ะ
โอ้งวดที่แล้ว
ครับ
ครับ
แต่ว่ามันถือกันหนึ่งเจ็ดกับวันนี้แปดศูนย์นั่นแล้ว
ครับผมบ่ต้องทายกระดาษครับผม นี่ก็มาเบิ่งกันในงวดนี้เด้อครับพ่อบัดนี้
ครับ
งวดนี้พ่อเฮ็ดได้เลขตั้งหลักไว้ครับผมยังครับผม
ตั้งแล้วค่อยก็เจ็ดแปดเก้าเลิศ
เจ็ด
เจ็ดแปดเก้านะครับ
แปดเก้า
สองหกกว่าเนี่ย
สองหก
ครับ
เนี่ย เลขห้าตัว
ตัวไทยได้พ่อบัดนี้ซุมบ่มีในนี้ติ
ยังไทยมันก็มีศูนย์หนึ่งสาม
ศูนย์หนึ่ง
สาม
สาม
ศูนย์หนึ่งสามสี่ห้า
สี่ห้า
สี่ห้าครับ
นี่ครับผมเลขตั้งหลักพ่อหลอง
ครับ
อืมโอ้ยให้ร่ำให้รวยนี่ล่ะเอ้ย
ครับ
ครับ
มันอยากให้รวย
นี่เด้อครับผม เลขเด่นเลขวิ่งแล้วพ่อครับบาทนี้
เลขเด่นมันแปดกับสี่มัน
เลขเด่นแปดสี่เนาะครับ
แปดกับสี่
แปดกับสี่
อืม
ครับ
ครับ เอาแปดกับสี่ลองจับมาให้ลูกเบิ่งดูพ่อบัดนี้
งวดที่มาเขาสี่เลขสี่ตัวนี้แล้วเนี่ย
ครับ
สี่เลขสี่แล้ว
งวดสิมาซื้อเลขสี่ครับสี่หยังน้อครับผม แปดกับสี่เด่นสี่บ่พ่อโอ้สี่จะมาอีกเนาะ
ครับ
มาดูดิ
งวดหนึ่งมีนาอีมายังสิมาอีกอยู่นะครับ
โอ้สี่สองลูกซื้อคักซื้อแหน่เด้งวดมัน
ครับ
เอาเลขคู่คู่เลยบ่พ่อ
ครับ
คู่ถ่ายเด้อครับพี่น้อง
ได้คือว่ามันคู่ได้ศูนย์สองสี่
หกแปด
มันก็มาดู
ครับ
ที่ได้ที่
ครับ
สี่สองสองสี่มันมันได้คู่ถ่ายคือกันหมดเลยนี่เด้อครับพี่น้องฟังไปนำกันครับ
สี่สองสองสี่ครับ
ครับ
มันเลขเลขเจ็ดมา
ครับ
ออกเจ็ดหนึ่งเลย
อืมจังไดก็ติดสี่ถ่ายคือเก่าติครับผม
ครับ ครับ
เอา
เน้นสี่เนาะครับ
แม่น
เด็ด
หนึ่งหนึ่งกับสองก็คือสุด
ถ้าสมมติว่าเลขสองมาเขาออกที่สองเป็นด้วย
อืม
ครับ
ก็มาปะทะกับสี่ได้ทีครับผม
ครับ
ถ้าเลขหนึ่งมามันติดเลขหนึ่งมาติดหนึ่งมาติดหนึ่งสามที่นี้สองที่
ครับ ก็คือว่าเลขให้เป็นถ่ายคู่เด้อครับผม
ครับ
ถ่ายเลขคู่ครับอาจจะเป็นคู่คู่หรือว่าอาจจะเป็นขี้คู่กับนี่แหละพี่น้องเนาะ
ครับ
สี่สองสองสี่เจ็ดสี่ได้เท่านั้นนะครับผมสี่เจ็ดบ่ได้เพราะว่า ครับไข่คู่ก็เจ็ดสี่ได้เนาะพี่น้องเนาะสี่เจ็ดก็ได้ครับ
เด่นสี่
เด่นสี่แล้วก็เลขเด่นอีกชุดหนึ่งก็คือหนึ่งกับสองครับผมผมปะทะกัน หนึ่งกับสองครับนี่ก็เป็นชุดเด่นอันหนึงคือกัน
ครับ
ครับ นี่ขับข่าวนะพี่น้องเนาะ
ครับ
ครับ มีมีที่ที่มักที่พอจากมักก็คือมีสี่สองสองสี่กับเจ็ดสี่บ่พอมีอีกบ่
ครับก็เพื่อจะซื้อเท่านั้นนะมันมันไม่เงินซื้อ
ครับ
เออเอาแขนแขนแต่ว่าให้ติดสี่ติดสองไว้เด้อครับผม
ครับ ครับ
หนึ่งหกสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเด้อ
โอ้ คันซั่นได้เป็นหมื่นสองหมื่นเนี่ยคันมันออกสิบหก
อ๋อ หนึ่ง
ครับ
งวดใด
งวดวันหนึ่ง
งวดนึงเนี่ย
อ๋อ
สิบหกมันซื้อหลายก็สิบห้า
แต่มันออกหนึ่งเจ็ดเนาะครับ
จะออกที่เจ็ด
จ้าโอ้ย
นิดเดียว
เนี่ยมาซื้อสิบเจ็ดแต่หาตัวนี่
เกือบเราได้เงินสองหมื่นหันน่ะล่ะ
เกือบ เกือบได้เฮแล้วเนาะครับ
ก็ ก็สูตรสูตรสูตรนี้บ่พอ
อันแล้ว
ครับครับ
เราบ่พลาดดีล่ะยังว่า
สูตรนี้เด้อครับผม
โอ้
ครับ
คันเรานั่นมาก็ได้หนึ่ง
ถือว่าพลาดพลาดนิดเดียว
อัน
อัน
ครับ
ตัวเดียว
แล้ว
โซ่ไปให้แม่
ครับ
มาซื้อสิบห้าก็สิบหกไปหลาย
ครับสิบห้ากับ
ครับ
เดี๋ยวมายังมันถึงถ้าเลข
สิบหก
แม่เนาะครับ
เจ็ดมากถึงว่าสิบเจ็ดว่าจะเชื่อตัว
ครับ ครับผม อืม
งวดนี้แม่มักตัวใดครับ
หือบ่จักมีเจ้าน้ำเล่าแล้วล่ะ
อ๋อเอาน้ำพ่อ
อ๋อ
อืม
มีในใจแบบจักตัว
จ้า
มีในใจบ่แม่
ฮะ
สองเพิ่นให้สองสี่สี่สองกับเจ็ดสี่นี่
ครับ
เออ มักเจ็ดอยู่ตัวเดียว
เจ็ดตัวเดียวเนาะครับ
จ้า
เจ็ดสี่บ่แม่ เอาเจ็ดใส่
จักสิเจ็ดหยังมักเจ็ดอยู่
อ่า
โอ้มักเจ็ดเนาะครับ
แล้ว มักแต่เจ็ด
ครับ มักเจ็ด
ครับ
แม่คือว่าแฟนพอร้องเพิ่นมักให้ติดเจ็ดเด้อครับผม
ครับ
เจ็ดมันเป็นเลขคี่เนาะแต่ว่าพอร้องว่าให้ติดเลขคู่ไว้
จ้า
ครับ
แล้ว
ครับ
คือคู่ไทย
ก็เจ็ดสี่ก็มีอยู่ครับผมเจ็ดสี่เจ็ดสองเจ็ดหก
ครับ
เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์หมู่นี่แหละครับผม
เจ็ด
แต่ว่าที่พอร้องมักคือเจ็ดสี่เด้อครับผม
ครับ
ครับ
เลขงวดนั้นปล่อยหาศูนย์ก็หาแปดตัวเลขก็หาแปดเนี่ยงวดนี้ออกหาแปด
ครับพ่อ
ครับ
ก็มีแค่สองหาง
เลข เลขคู่ไทย
อืมแม่นอยู่พ่อ
แล้วคนก็มาอยู่เรื่อยอยู่แล้ววันบ่อยู่
อ๋อ
ที่สามล้อมาจอดจักสิเว้าจังไดเนาะ
ขอ อันมาขอเลขนำเพิ่น
จ้า
ครับ นี่แหล้วพี่น้องเนาะ
เลขพ่อหลองครับ
ครับ
หนึ่งมีนาคมครับ
แต่ว่าแปดพอบ่นั่นไว้บ่ครับผม
แปดเพิ่งเป็นเลขดับ
เด็กดับนะครับ
โอ้แต่ว่าเอามายืนไว้ซื่อ
ครับ
ท่านสมมติว่าเลขแปดพอเดบปุ๊บเลขของมาที่ออก เลขตัวนี้ก็ติดเลขแปดมามันจะติดตัวก็ติด
อืม แต่ว่าแปดก็ถือว่าบ่น่าลงทุนเนาะ
ครับ
อันแล้ว
ครับ นี่เด้อครับพี่น้อง พี่น้องจะรูดซี่ก็ได้เด้อครับผมแต่ว่าขอให้เป็นซี่ถ่ายครับผมถ้ามักซี่นำพอครับซี่อยู่ท้าย
ครับ บนล่างนี่เนาะครับ
แม่นบนล่างไปเลย
ครับ
เด็กพอนี่ไปได้ทั้งบนทั้งล่างครับผม
ครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับ
ครับนี่แหละครับ พี่น้องมาหาพ่อหลองมา
ครับ มาเยี่ยมครับ
ครับมาถามข่าวแต่ว่าก็เมียให้เก่าบ่แม่
ฮะ
เมียบ่เพิ่น
ห่วยลางเทื่อเขาวูบไป
เนี่ย
โอ้
ตั้งแต่ลูกมาก็ยังมีอยู่ติ
อันแล้ว
ก่อนหลังจากลูกอันมาเที่ยวนั้น
อันแล้วขึ้นคันไดเกือบบ่ได้ฮวดนั่น
เกือบไป
ระวังให้เด้อครับ
โอ๊
เพิ่นเพิ่น
ย ลิ้นก็เว้าคือจั่งจั่งใด
โอ้ยเนาะ
ขานี่นะขาลอยขานี่นะ
อืมขาก็ลอยไปล่ะ
ครับ
ครับ
ให้อยู่จังนี้
เลาหลุดจั่งใดบุเพิ่นน่ะว่าโอ๊ยเลาหลุดเป็นจั่งซี้เนาะบาดจั่ง
อัน
แม่บ่เจ็บหม้องใดบ่ครับ
ใด ฮะ
บ่เจ็บบ่เป็นหม้องใดบ่ครับ
บ่มีแต่เจ็บ
ครับ
เจ็บอยู่เจ็บแอว
แอว ครับ
แอวทรงล่ะ
อัน อันมีพอ FC เพิ่นเพิ่นรู้จักกันนำเชียร์นี่ล่ะพ่อเพิ่นเพิ่นอยากให้พ่อเฮ็ดอันบริหารมีท่าหนึ่งเด้
ออกกำลังกาย
ครับเพิ่นเพิ่นส่งวิดีโอมาให้
ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวลูกจะเอาให้เบิ่งเด้อแต่ว่าลูกสิพาเฮ็ดก็ได้ แต่ว่าเราต้องยืน
จ้า
ครับ
ยืนแล้วก็ยกอันหมุนแขนไหมเดี๋ยวลูกจะพาเฮ็ด
โอ้
เพิ่นว่ามันมันช่วยเกี่ยวกับเส้นนะครับผม
อืมเออแม่นเกี่ยวกับ
คลายกล้ามเนื้อได้ดีครับ
เกี่ยวกับเส้นกับหยัง
เส้นเอ็นเลา
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกจะพาเฮ็ดเด้ออ่าปิดปิดคลิปลูกจะพาเฮ็ดเพราะ
เส้นเอ็นแล้วล่ะ
ครับ
ว่า
แม่น
เพิ่น
โอ๊ยสา
รู้จักกันนี่แหละครับ
ธุ
ครับ
ผมเพิ่นอยากให้เฮ็ด แต่ว่าพอต้องยืนแล้วก็เฮ็ดแกงอันหมุนแขนไหมแล้วเงยหน้าขึ้น
เอ อย่างไปลอยลอยโลดเป็นสิลมล่ะ
มันสิ ครับมันสิช่วยเรื่องเส้นได้ แต่ว่าเฮ็ด
ครับ
มันเป็นมันเป็นนักเส้นนักเรียนนี่แหละเป็นนักเส้นนี่ละ
เป็นนำเส้นเลา
ครับ
ครับ
ว่าเส้น
เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวพอลูกจะพาเฮ็ด
แต่ว่าออกกำลังอยู่ยังยังมาออกมา
อืมเลาก็เฮ็ดอยู่เลาหั้น
เออ โอ้เฮ็ดได้แม่นบ่แต่ว่าเพิ่นเพิ่นมีท่าให้พาเฮ็ดอยู่
เออ
เฮ็ดได้อยู่เนี่ยเฮ็ดได้อยู่
เดี๋ยวลูก
แต่ว่าลางเทื่อก็ฟุบไป
ออกกำลังเฮ็ดอยู่
นะ อืมลางเทื่อเลาออกไปนอกเลาก็เฮ็ด
เฮ็ดนั่น
ครับ
อันนี้อยู่
เอาพี่น้องเดี๋ยว
ครับ
แต่ว่าคือสิล้ม
สิเก่ามาเชียร์สิพาให้พ่อใหญ่เฮ็ดเด้อครับผมจั่งใดก็ปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม
ครับ
พิจารณาเบิ่งแนวทางเลขของพ่อหลองเด้อครับผมงวดนี้
จ้า
ครับ
ครับ
หนึ่งมีนาคมเนาะครับ
ครับผมโชคดีเด้อครับพี่น้องสำหรับ
ครับ
เออโอ้
คลิปนี้ สวัสดีครับ
ยร่ำให้รวยลูกเอ้ย
ครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันทุกคนเด้อครับ
อันแล้ว
ครับ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม
เดี๋ยว ครับใกล้ๆมืออ่ะใกล้ๆมือมาถามพ่ออีกเทื่อนึงว่าพ่อเน้นตัวใดคักๆครับผม
ครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไผ
กลับไปเด้อพ่อกับแม่บัดนี้
นั่นแล้วให้มีความสุขความเจริญ
ครับ
ครับ สอนกายภาพบำบัดให้พ่อพร้อม
ครับ
จ้า
เอาจังได้ก็ให้ช่วยให้เศร้าเด้อพ่อฝึกเฮ็ดเด้อ
ครับ
ครับผม
อยู่มั่นขวัญยืนซุคนเด้อครับ
ครับให้โชคได้ลาภเด้อพ่อกับลูกกับหลานกับพี่น้อง
ครับ
FC นี่ล่ะ
ครับ
ครับ ลูกกลับก่อนบัดนี้
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ่า